สวัสดีครับสำหรับในโมดูลที่ สาม Teaching and Learning Practices นี้นะครับ ก็เนื้อหาหลักๆ จะเกี่ยวข้องกับวิธีการจัดการสอนที่เราใช้กันโดยทั่วไป วิธีการเรียนรู้ของผู้เรียนของเรา การนำเทคโนโลยีมาใช้สนับสนุนการจัดการเรียนการสอน รวมถึงหลักการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม บริบทและตัวผู้เรียน สิ่งที่อาจารย์จะได้รับประโยชน์จากการเรียนในโมดูลนี้นะครับ ก็คืออาจารย์จะสามารถเลือกวิธีการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับผู้เรียนของอาจารย์ในแต่ละระยะ รวมถึงบอกได้ว่าวิธีการจัดการเรียนการสอนแต่ละแบบนั้น มีข้อดีข้อเสียข้อพึงระวังอย่างไร สุดท้ายอาจารย์ก็จะสามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเนื้อหาของโมดูลที่ สาม เป็นอย่างไร